โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องกันไป ตรงนี้เป็นมุมมินิบาร์นะคะ ก็ข้างล่างจะเป็นตู้เย็น นี่ ตรงไหน ตู้เย็นก็น้ำดื่ม2ขวดนี้ทานฟรี แล้วก็น้ำอัดลม4กระป๋องก็ฟรี แต่ว่าที่เหลือก็จะเสียเงินหมดเลยนะคะ นี่เป็นตู้เย็น อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้เป็นทีวี ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแบบมุมให้นั่งทำงานอะไรตรงนี้ด้วยนะ ห้องน้ำกว้างมาก นี่ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะ โซนอาบน้ำจีอยู่ทางนี้ นี่โซนอาบน้ำ โซนอาบน้ำก็จะมีพวกแชมพูครีมนวดแล้วก็ครีมอาบน้ำให้ แล้วก็ตรงนี้ เปิดได้นะ ถ้าอยากอาบแบบว่าชอบความตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ เรากำลังเดินหาร้านไอติมอยู่นะคะ แต่ไม่รู้อยู่ไหน ประเด็น ตรงไป มา นี่ข้างหลังเราเป็นลา Toscana เป็นร้านขนมปังนะคะ แล้วก็เค้ก เห็นแวบๆเมื่อกี้น่ากินจัง เจอแล้ว นี่ ดอเช่ปาป้ามาม่าปะ อร่อย ชอบกินคาราเมลมาก ทุกคนเมื่อกี้เรากินไอติมเสร็จเรียบร้อยนะคะ Mission Complete แล้วนี่ ร้านนี้นะ แต่ประเด็นคือฝนกำลังจะตกจ้า เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนที่ฝนจะตกนะคะ ไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินข้างล่างกันไป มาตื่นยังวะ แล้วดูนะ
ว้าว
และนี่คือหอ
หออะไร
จ้า
หอเอ็นพิซซ่า พิซซ่าเหรอ
เปิดไฟแล้วสวยมาก
สวยมากเลยอะ
ถ่ายรูปกัน แค่ไหนสุดเรา ไปที่นี่ชั้นสองก็มีร้านอาหารนะ กินพิซซ่ากันดีกว่า
จัดไป
มีว่างไหมอ่ะ
ไม่รู้
นั่งไหนนั่งนอก
<laughs>
โต๊ะข้างนอกมีว่างไหม
ปั่นเป็นแตงโมปั่น
ค่ะ
น้ำเปล่าเหรอแม่
เอาน้ำเปล่าไหม เอาด้วยละกัน
เปล่าขวดเย็นได้นะครับ
ค่ะไม่ได้
ขออนุญาตทวนรายการน้ำเปล่าหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวมี welcome base มาเสิร์ฟนะ
กินหมดไหมนะ
รสชาติมาครั้งที่แล้วเลย ใช่ไหม
จำไม่ได้ละ
พอจำได้อยู่
ตอนแรกว่าจะกินน้อยทำไมกลายเป็นเยอะวะ แซลมอนก็น่าดูอะแซลมอนมาลอง ผัดกัน อันนี้ซุปเบอร์ ชิมสิ อร่อย
มีอะไรไม่อร่อยบ้าง
อืมอร่อย Modtanoii พากินนะคะช่วงนี้ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลอร่อยมาก ต่อด้วยพิซซ่า อร่อย แซลมอน
น่าดูกินสุด
อันนี้มัน อิ่มมาก
อิ่มมากเลยเหรอ
อิ่มมากเลย ตัวจะแตกต้องมาเดินย่อยก่อน มาสองคนสั่งสามอย่าง พิซซ่าถาดใหญ่ก็แน่นละ ขอบรรยากาศกลางคืนนี้บ้างปะ
มาเดินย่อยกัน
เปิดไฟแล้วสวยมาก อยู่แล้วห้องลงที่พักชั้นสูงสูง สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราต้องกลับแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไวจังอยากอยู่ต่อ เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวเช้าข้างล่างกันนะคะ ที่พักให้คูปองมาสำหรับ2คน ข้าวเช้าเนี่ยกินตั้งแต่7โมงถึง10โมงครึ่ง นี่ก็8โมงครึ่งแล้วมั้ง โอเค ไปกินข้าวกันค่ะ โกโก้ร้อน สวยจัง เมื่อกี้พวกเราไปทานข้าวกันมาแล้วนะคะ โอ้ข้าวต้มที่นี่อร่อยมาก ชอบมาก อาหารก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะ อยากมาพักที่นี่อีกอะไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยมาเที่ยวใหม่ ยังไงถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย